แฟนเพจ ไข่นุ้ยเดย์เทรดสร้างรายได้วันละพันและ เพื่อนนักเทรดที่ รับชม คลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็มีถามกันมา หลายคนนะครับ ทั้งทางไลน์ทั้งทาง inbox ให้ช่วย ดู ความเคลื่อนไหวแนวโน้มของหุ้น หลายๆตัวนะครับ ซึ่งวันนี้ไข่นุ้ยก็พยายาม คัดเลือกตัวที่มีเพื่อนๆถามซ้ำๆกันมานะครับ เอามา ดูกราฟ ในภาพรวมกันว่าสัปดาห์หน้านี้จะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ มาที่ตัวแรกเลยครับ Centel ครับในภาพรวมเราจะเห็นได้ว่า Centel ตอนนี้นะครับ หุ้นกราฟอยู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้นนะครับ เป็นขาขึ้นชัดเจน แล้วก็ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มี volume เข้านะครับ แท่งนี้แท่งใหญ่เลยปิดที่ 31 บาทนะครับ ซึ่งณจุดนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีแนวต้านอยู่ที่ 31 บาทนี้นะครับ ถ้าวันจันทร์เปิดผ่าน 31 บาทขึ้นมาได้ก็ มีโอกาสไปต่อนะครับสำหรับในการทำการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับเราจะเห็นได้ว่าพอขึ้นมาสร้าง แนวต้านที่ 31 บาทปุ๊บเขาจะมีการพักฐานลงมาครับย่อพักตัวลงมา พักลงมาเด้งขึ้นมา แล้วก็ย่อพักตัวอีกครั้งหนึ่งไม่หลุดโลเก่านะครับ เด้งผ่าน break high แรกขึ้นมาได้นะครับ ผ่านขึ้นมาตอนนี้ก็ชนแนวต้านนะครับ อยู่ที่ 31 บาทพอดี ก็รอลุ้นนะครับ รอลุ้นว่า วันจันทร์เปิดมาจะไปต่อได้หรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับ ต้านต่อไปนะครับ เราดูในภาพใหญ่เลยนะครับแนวต้านต่อไป ต้านต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าใน time frame week จะมีต้านใหญ่อยู่ที่ นี่นะครับ 35 บาทนะครับ 35 บาท แล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้ติ่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 37.5 แล้วก็ ถ้าผ่านได้ก็ไปนี่เลยครับ 44.25 นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ CENTEL พรุ่งนี้ก็ลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็กระแสข่าวเรื่องวัคซีนก็กำลังส่ง จากบริษัทที่ผลิตนะครับ ไปยังบริษัทต่างๆทั่วโลกแล้วก็คิดว่าเมืองไทยเราก็ น่าจะไม่นานเกินรออาจจะได้เริ่มมีการ ฉีดกันนะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวดีข่าวเชิงบวกสำหรับกลุ่ม ท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้ CENTEL ครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น เซเป้นะครับเซเป้ เซเป้ก็ ดู time frame ใหญ่กับ time frame week ก็จะเห็นว่า หุ้นมีการกราฟทำการยก low ขึ้นนะครับ ยก low ในภาพรวมก็มองเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เรามาดูกัน ในภาพ time frame day นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ย กราฟมีการขึ้นมา ย่อลงมานะครับ เด้งขึ้นมาย่อลงมา แล้วก็มีการ break high ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ เบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาได้ขึ้นมา แล้วก็มีการพักตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมา สร้างแนวต้านใหม่ขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะครับ แนวต้านใหม่ตรงนี้ อยู่ที่ 23.10 บาทพอดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาปิดเมื่อวันศุกร์ปิดที่ 23.10 บาท นะครับ ก็ยืนบนเส้นแนวต้านพอดี เหมือนกับ CENTEL นะครับพรุ่งนี้ถ้าเขามีการผ่าน 23.10 ขึ้นไปได้ ก็จะมีแนวต้านต่อไปอยู่ที่ นี่เลยครับ 24 บาทนะครับ ต้านต่อไป 24 บาท สำหรับในภาพใหญ่จะมีแนวต้าน ถ้าผ่าน 24 บาทเมื่อสักครู่ไปได้นะครับ ก็นี่เลยครับ ลากยาวมาถึง ลุ้นไปถึง 26.75 บาทเลยครับสำหรับเซเป้นะครับ ตัวต่อไปครับ มินนะครับก็จะเห็นได้ว่ากราฟก่อนหน้านี้ก็มีการทำ sideway มาสักระยะหนึ่ง แล้วก็มีการเบรกแนวต้านขึ้นมาได้ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาก็มีการสร้างแนวต้านใหม่นะครับ ซึ่งดูในภาพช่วงท้ายนี่จะเห็นว่ามีการยก low ขึ้นแล้วก็เริ่มมองเป็นเชิงบวกแล้วนะครับ ประกอบกับข่าวของวัคซีนเริ่มมานะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้มที่ดีได้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้า นะครับใน time frame day นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเขาขึ้นมาแล้วก็ มีการพักตัวนะครับโซนบริเวณ สร้างแนวต้านไว้ที่บริเวณ 30 บาทนะครับ ก็พักตัวลงมา ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นมาชนครั้งหนึ่งไม่ผ่านก็ย่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดอยู่ที่ 29.25 นะครับ ก็ดูนะครับพรุ่งนี้ว่าถ้ามีโอกาส ที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแท่งโดจินะครับ อาจจะมีการกลับตัว ถ้ากลับขึ้นมาได้และผ่าน 30 ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าผ่าน 30 บาทขึ้นมาได้ ก็ลุ้นแนวต้านต่อไปนะครับที่นี่ครับ 33.50 แล้วก็ไปที่นี่ครับ 35 บาทครับคร่าวๆก็เอากรอบนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ลุ้นผ่าน 30 บาทขึ้นมาให้ได้นะครับสำหรับมิ้นครับ ตัวต่อไปครับพระเอกของเราเมื่อวันศุกร์นะครับ OR ตัวนี้ก็นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ เอา time frame ย่อยลงหน่อยละกันนะครับ เป็นหุ้นใหม่ ดู 120 นาที ก็ชัดเจนนะครับ มีการ แท่งเทียนเขาก็ยกตัวขึ้นยกตัวขึ้น แล้วก็ปิดด้วยแท่งสีเขียวนะครับ เมื่อวันศุกร์ เรามาดู time frame ย่อยเอาสัก 15 นาทีนะครับ 15 นาที ก็จะเห็นได้ว่าเขา พักตัวลงมานะครับ สร้าง low แล้วก็ขึ้นมาไม่ผ่านย่อลงมาไม่หลุด low เดิมนะครับ ขึ้นมา สร้าง แนวต้านเอาไว้ที่ตรงแถวตรงนี้พอดีนะครับ 31.50 นะครับ ลงมาสร้างแนวต้านย่อยที่ 31.25 นะครับ แล้วก็ย่อเบรกแนวต้านย่อยขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็มาชน 31.50 นี้อยู่ ถ้าพรุ่งนี้นะครับเปิดขึ้นมาแล้วผ่าน 31.50 ขึ้นมาได้ก็ ลุ้นเลยครับ gap เอาเป็นช่วง gap ไปนะครับ ตรงนี้ก็ 32 บาท gap นี้ก็จะเป็น 32 บาท 50 แล้วก็ข้างบนก็ 33.25 นะครับ เอากรอบเล็กๆตรงนี้ก่อนนะครับ กรอบเล็กๆตรงนี้ก่อน แต่ถ้าจะลุ้นกรอบใหญ่นะครับ ลุ้นกรอบใหญ่พรุ่งนี้ก็ ดูที่ time frame day ก็นี่เลยครับ 35 บาทนะครับ ที่เดิมครับ 35 บาท เดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับ 35 บาทนี้ ถ้าเอาไกลสุดจริงๆก็นี่เลยครับไฮเดิมที่เคยทำไว้ 36.50 นะครับ ลุ้นนะครับพรุ่งนี้ลุ้นกันลุ้นกัน ตัวต่อไปครับ JKN ก็ได้ข่าวว่าจะเริ่มหันมาตามกระแสนะครับ มีการจะเอาเรื่องกัญชงเข้ามา ในธุรกิจด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข่าวที่เล่นตามกระแส อาจจะมีโมเมนตัมเชิงบวกได้นะครับพรุ่งนี้ครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยมีแท่งเขียวปี๊ดขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ถ้าพรุ่งนี้เปิดขึ้นมาแล้ว ราคาไม่หลุดโล 8.50 และมีการยกตัวผ่านไฮของแท่งก่อนหน้าได้ตรงนี้นะครับ แนวต้านต่อไปที่มองเอาไว้ก็ขึ้นมานี่นะครับ 9 บาท 30 แล้วก็ลุ้นไปที่ 9 บาท 70 นะครับ ก็รอดูนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีการยก แท่งผ่าน break high เดิมของแท่งเมื่อวันศุกร์ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะไปนี่เลยครับ 9.30 แล้วก็ 9.70 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นเนอร์นะครับเนอร์ หลายๆคนก็ยังถืออยู่นะครับลุ้นว่าจะไปต่อได้หรือไม่นะครับ สำหรับเนอร์เนี่ยถ้าเราดูแท่งเทียนแท่งต่อแท่งจะเริ่มมองว่า มีการขายมาต่อเนื่องนะครับเริ่มไม่ค่อยจะ ดูดีสักเท่าไหร่นะครับแนวต้าน ที่สร้างไว้ก็เอามาสูงสุดตรงนี้เลย 5.40 นะครับพยายามขึ้นไปแล้วก็โดนขายกลับลงมานะครับ พรุ่งนี้นะครับลุ้นนะครับว่าแนวรับตรง 5.10 ตรงนี้นะครับจะหลุดไหมนะครับเมื่อวันศุกร์เขาปิดอยู่ที่ 5.20 ถ้าหลุด 5.10 เนี่ยใครที่มีของนี่อาจจะแบ่งขายหรืออาจจะขายทั้งหมดก็ลองดูแล้วแต่ แต่ละท่านจะบริหารพอร์ตตัวเองนะครับแนวรับต่อไปก็อาจจะลุ้นลงมานี่ครับ 4.90 ซึ่งถ้าหลุดอีกครั้งนี่ผมมองว่าน่าจะ ดูไม่ดีแล้วนะครับดูไม่ดีแล้วนะครับใครมีของก็ควรที่จะพิจารณานะครับว่าจะเอายังไงนะครับ ก็ลองดูนะครับพรุ่งนี้ลุ้นกันอีกทีนะครับ ตัวต่อไปครับดูโฮม ครับตัวต่อไปนะครับ ดูโฮมนะครับดูโฮมตัวนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักตัวนะครับก็ แกว่งอยู่ในกรอบนะครับ มีแนวต้านที่18 บาทแล้วก็มาสร้างจุด แนวรับอยู่ที่ 16.70 นะครับแถวๆนี้ก็ตอนนี้ก็ลงมาใกล้แนวรับแล้วนะครับ ก็อาจจะแกว่งอยู่ในนี้นะครับดูว่าแนวรับตรง 16.70 ตรงนี้จะเอาอยู่ไหมจะหลุดไหมนะครับถ้าไม่หลุดมีโอกาสเด้งกลับไปก็เอามาลุ้นที่แนวต้าน18 บาทนะครับโดยมีแนวต้านย่อยอยู่ตรงนี้นะครับ 17.50 นะครับก็รอดูว่าผ่านแนวต้านย่อยแล้วจะไปที่แนวต้านถัดไปได้ผ่านไปได้หรือไม่นะครับสำหรับดูโฮมนะครับ ตัวต่อไปครับ TVO สำหรับ TVO นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการย่อลงมานะครับพักตัวลงมา สร้างแนวรับอยู่ที่แถวๆบริเวณนี้นะครับ 32.25 นะครับ ขึ้นมาได้ ไม่ไปไม่รอดนะครับก็มีการมาสร้างไฮไว้ตรงนี้แล้วก็ย่อลงมาไม่หลุดโลเก่านะครับ ก็เรียกว่าไม่หลุดแนวรับนะครับไม่หลุดแนวรับแล้วก็มีการเด้งตัวกลับขึ้นมาได้โดยเมื่อวันศุกร์ก็มีวอลลุ่มเข้าที่ดูแล้วน่าสนใจพอสมควรนะครับ ถ้าวันจันทร์นะครับพรุ่งนี้ถ้าผ่าน 33.75 ตรงนี้ขึ้นมาได้ก็ลุ้น นะครับลุ้นผ่านขึ้นมาแตะแกบบนปิดแกบตรง 34.50 แล้วก็ ต้านต่อไปก็ขึ้นมานี่เลยครับ 36.50 นะครับ กรอบระยะสั้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ TVO นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ที่เกิดเหตุกัน ในช่วงวันนี้นะครับก็คือเจ้าศรีตรังนะครับ ศรีตรังก็ที่ผ่านมาก็ พุ่งขึ้นตามกระแสนะครับผลประกอบการดี ก็แต่วันนี้เกิดเหตุ เจ้าโรงงานถุงมือ นะครับเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก็ตามที่เพื่อนๆทราบข่าวแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับพรุ่งนี้ โดยทั้งนี้เนี่ยในภาพรวมของบริษัทเนี่ยผลประกอบการปี 63 นี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามีกำไรอย่างมากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับ แต่ในบริษัทที่โดนไฟไหม้วันนี้ เท่าที่ดูนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะกระทบกับการดำเนินงานของบริษัทนะครับเพราะว่าเป็น แค่ในภาพ เล็กๆของบริษัทจุดหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็มีเรื่องของการประกันภัย เข้ามาเป็นตัว support อยู่แล้วจุดหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวรอฟังผลการชี้แจงของทางบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆพรุ่งนี้ไข่น้อยมองว่าอาจจะมีเรื่องของ การ panic หรือจิตวิทยามวลชนของ พี่น้องนักเทรดทั้งหลายนะครับอาจจะมีการ เทขายออกมาหรือว่าอย่างไรก็รอลุ้นกันอีกทีนะครับไม่ได้พูดให้กลัวแต่พูดให้ระวังนะครับ ก็เตรียมรับแรงกระแทกด้วยถ้ามีการขายออกมาจริงๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้ามอง ในภาพใหญ่เนี่ยไข่น้อยมองว่า ไม่น่าจะกระทบต่อตัวบริษัทเขามากนักนะครับ ตอนนี้ก็ยังเพิ่งจะ ต้นปีอยู่ด้วยซึ่งถ้าเขาสามารถที่จะปรับแก้ไข โรงงานให้กลับมาผลิตได้หรือว่าอาจจะไปเพิ่ม มีวิธีปรับปรุงเรื่อง ยอด การผลิตได้ขึ้นมาก็ในภาพรวมปี 64 ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบมากมายนะครับก็รอดูการแถลงของทางบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้หุ้นที่เพื่อนๆสอบถามกันมาก็ไข่นุ้ยก็คัดเลือกเอามาให้ได้รับชมรับฟังกันเท่านี้ วันต่อๆไปมีตัวไหนสนใจสอบถามก็ถามเข้ามาทาง Facebook หรือทาง LINE กลุ่ม LINE ที่ไข่นุ้ยเคยได้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเข้ามานะครับ เพื่อที่จะ วันต่อๆไปไข่นุ้ยมีตัวไหนน่าสนใจก็จะมาให้เพื่อนๆได้ดูแนวรับแนวต้านดูแนวโน้มกันแบบนี้อีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับเทรดอย่างระมัดระวังแล้วก็ อย่าใช้อารมณ์ในการเทรดนะครับให้เทรดด้วย หลักการและเหตุผลที่แท้จริงนะครับอย่าใช้อารมณ์ในการเทรดเด็ดขาดนะครับจะนำมาซึ่งหายนะนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนครับสู้ๆครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ